สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจแซบและช่องเครือข่ายด้วยดีเสมอมานะคะ วันนี้ลุงพลแจกปฏิทินนะคะ 2021 ให้กับ FC แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกช่องเลยนะคะ พร้อมกับแจกลายเซ็น ลงบนปฏิทินด้วย งานนี้ทำเอาเหล่ายูทูบเบอร์และก็ FC ยิ้มและมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ โดยปฏิทินนี้นะคะ ถ้าเป็นของแท้ต้องเป็นลายเซ็นของลุงพลนะคะ แล้วก็จะมีรูปหัวใจ2ดวงนะคะ ถึงจะเป็นของแท้ว่าแจกมาจากลุงนะคะ และก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลุงพลยังได้ผุดไอเดียบรรเจิด อยากต่อยอดสร้างแบรนด์เสื้อยืดนะคะ เป็นช่อง YouTube กกอก แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำมาจริงๆ ก็จะฝากขายตามร้านนะคะต่างๆ แล้วก็จะนำส่วนต่างนี้มาบูรณะนะคะศาลาที่มีพระพรหมแล้วก็เจ้าแม่โสระพี แล้วก็พ่อปู่ยศสุวรรณนาคานะคะ อันนี้ก็คือเป็นโครงการนะคะ เพราะว่าลุงพลได้ปรึกษาเหล่ายูทูบเบอร์แล้ว ซึ่งทุกคนก็เห็นดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าโครงการนี้จะเป็นไปยังไงนะคะสำหรับแซบก็เห็นด้วยเหมือนกันนะคะแล้วลุงพลบอกว่าทำแบบโปร่งใสนะคะ ไม่มีอะไรแอบแฝงนะคะ ก็ขอให้สำเร็จนะคะ แซบเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็เห็นดีเห็นงามกับลุงพลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แซบก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องเครือข่ายของเราด้วยนะคะ กดติดตามให้หมดทุกช่องเลยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆสำหรับคลิปนี้แซบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ